สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับเกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับวันนี้หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่ครับคลิปนี้เรามาคุยเรื่องข้าวโพดหวานแดงราชินีทับทิมสยามครับป่าข้าวโพดข้างหลังนะครับข้าวโพดหวานแดงราชินีทับทิมสยามนะครับเดี๋ยวมาดูแกะดูฝักเขาจะเป็นอย่างไรนะครับคือจะเป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานทั่วไปเราก็จะเห็นแต่ฝักสีเหลืองใช่ไหมครับแต่นี่เป็นข้าวโพดหวานแต่ฝักสีแดงนะครับนี่ครับแดงแบบนี้เลยนะครับมันจะจะหอมหวานอร่อยมากนะครับอ่าพันธุ์นี้สามารถกินสดได้กินสดเหมือนเรากินเหมือนกับเรากินอ่าฝรั่งทั่วไปนั่นแหละครับกินผลไม้ทั่วไปนั่นแหละสามารถกินสดได้ครับท้องไม่อืดนะครับไม่ตดนะครับแต่อยากจะกินสุกก็ได้แนะนำให้เอาไปนึ่งนะครับเอาไปต้มไม่แนะนำเพราะว่าน้ำร้อนเนาะไอสีก็จะออกไปตามน้ำสารอาหารที่มีคุณค่าก็จะออกไปกับน้ำหมดเลยนะครับเราสามารถเอาไปนึ่งจะดีกว่านะครับแกนข้างใน คืออาหารนี่เม็ดข้าวโพดเขาดูดอาหารในแกนอาหารก็จะหลงหลงเหลืออยู่ในแกนสารอาหารที่มีประโยชน์เราสามารถเอาแกนไปต้มได้อีกนะครับน้ำสีแดงๆอร่อยมากนะครับข้าวโพดหวาน แดงราชินีทับทิมสยาม อร่อยมาก ดูรอยฟัน อยากกิน สดๆแบบนี้ก็ต้องปลูก มีความหวานมีความหอม กินทุกวัน ก็ประมาณสี่ห้าฝัก กินแบบนี้ครับ อร่อยมาก คือกินไปด้วยพูดไปด้วยมันได้อรรถรสดีนะครับใครสนใจอยากจะเอาเม็ดไปปลูกคือถ้าใครจะปลูกในปริมาณเยอะๆนะครับ ผมแนะนำให้ ไปซื้อกับ ทีมงานดร.เป็กนะครับทีมงานดร.เป็กเนาะเป็นใครไงเดี๋ยวค่อยศึกษาหาเอาเองนะครับแต่ถ้าอยากง่ายสะดวกรวดเร็วก็สั่งมาทางผมก็ได้ผมก็ซื้อมาจากทีมงานดร.เป็กนั่นแหละครับแต่ผมซื้อมาในปริมาณที่เยอะแล้วก็เอาไว้แบ่งขายเพราะเราเป็นแหล่งเรียนรู้คนมาอบรมคนมาเที่ยวมาชมมาหามาเห็น มาได้กินมาได้สัมผัสนะครับก็อยากจะเอาไปไปปลูกบ้านมีที่อยู่อ้อเจาะหน่อยนึงนิดนึงข้างบ้านริมรั้วบ้านหลังบ้านอยากจะปลูกไว้กินเองนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบต้นร้องสองร้อยต้นนะครับอันนี้ผมสามารถมีเม็ดแบ่งขายให้ได้นะครับแต่ถ้าจะปลูกเป็นห้าไร่สิบไร่มันจะเยอะผมแนะนำให้ไปซื้อกับทีมงานดร.เป็กนะครับ เพราะผมก็เอามาจากดร.เป็กต้องบอกก่อนว่าข้าวโพดพันธุ์นี้เราเก็บทำพันธุ์เองไม่ได้นะครับเมล็ดที่ไปจากผมก็มาจากดร.เป็กนั่นแหละครับแล้วก็แล้วก็เราก็เราก็ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อเข้ามานะครับแล้วก็แบ่งให้รายเล็กรายน้อยที่มาเยี่ยมมาชมหรือหลายคนดูในคลิปใน YouTube ช่องไร่อรหันต์สไตล์นะครับโอ้ฝากไว้ด้วยครับ YouTube เราชื่อช่องไร่อรหันต์สไตล์นะครับเป็นภาษาไทยไร่อรหันต์สไตล์ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับก็เรื่องราวต่างๆคลิปความรู้ต่างๆนะครับก็เอาไว้อยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับเนาะ ปริมาณเยอะไปเอากับดรเป็กถ้าจะปลูกแค่เล็กน้อยๆจากผมมาได้เลยนะครับง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ อ๋อ ยำไหมครับ อายุเก็บเกี่ยวประมาณ หกสิบ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าวันอยู่ช่วงนี้ครับ อร่อย อยากให้ได้กินอยากให้สัมผัส อยากให้ได้ปลูกครับ เม็ดละห้าสิบสตางค์ เอากี่เม็ดก็ได้ เม็ดละห้าสิบสตางค์ ค่าส่งสามสิบห้าบาทเอาหนึ่งเม็ดค่าส่งก็สามสิบห้าบาท เอาร้อยเม็ดค่าส่งก็สามสิบห้าบาทก็แล้วแต่ท่านมีเนื้อที่ปลูกมากน้อยแค่ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เท่านั้น ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ให้ทักมาทางไลน์นะซื้อเม็ดข้าวโพด ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับแต่ถ้าจะพูด อยากจะโทรพูดคุยถามถ่ายกันก็โทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า คือผมจะมีเบอร์โทรศัพท์ไว้พูดคุยกันแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ไลน์สำหรับซื้อขายของเท่านั้นนะครับเนาะไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า อยากกินต้องปลูกครับปลูกเร็วได้กินเร็วเดี๋ยวเจอกันครับ